สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะแม่เพ็ญก็กลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอีกครั้งนะคะ ของวันที่ 19 วันพุธนะคะ เดือนมีนาคม 2568 นะคะ FC ในคลิปนี้แม่เพ็ญก็จะพา FC ทางช่องมาสรุปเอาแนวทางฮานอยของทุกๆสำนักนะคะ ทั้งหมดมี 12 สำนักนะคะ FC ในคลิปนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์และเบิ่งให้จบนะคะ เดี๋ยวจะถามหานะคะ FC อยู่ในคลิปนี้ คลิปเดียวจบนะคะ สำหรับฮานอยนะคะ FC อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะ แม่เพ็ญจะฝาก FC ทางช่องกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์นะ แม่เพ็ญก็รีบพร้อมนะคะ ฟ้าวพร้อม ย้านมันจะเดินทางล่าช้านะคะ ก็เลยสรุปรวมให้เทื่อเดียวเลยเนาะ มาค่ะ แม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องมาเบิ่งผลฮานอยวันที่ 18 เมื่อวานนี้กันก่อนนะคะ FC แล้วเฮาก็เข้ามาเอาตัวเลขแนวทางต่อเลยเนาะ มาเบิ่งผลฮานอยนะคะ นอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออก 226 ล่างออก 40 ส่วนฮานอยปกติบนออก 130 ล่างออก 21 นะคะ และฮานอย VIP บนออก 040 ล่างออก 15 นะคะ มาเบิ่งของเซียนโคราชเมื่อวานนี้นะคะ สำหรับฮานอยเซียนโคราชวิ่งรูด 6 กับ 7 ตัววิ่งตัวรูดมาที่ 6 จับคู่บ่เข้านะคะ ของพี่พหัสวิ่งรูดมาทั้งสองตัว จับคู่เข้าให้สองฮานอย มาฮานอยพิเศษ มาทั้งสามฮานอยเลยเนาะ พิเศษปกติฮานอย VIP นะคะ ของพี่พหัสเข้าทั้งสามฮานอยนะเมื่อวานนี้ เซียนเชียงใหม่ 9 กับ 8 หลุดนะคะ บ่เข้า เซียนอุดร 1 กับ 2 มาทั้งสองตัว ตัววิ่งตัวรูด ส่วนตัวจับคู่มาหนึ่งฮานอยก็คือ 12 เลขออก 21 นั่นเองนะคะ ถ้าผู้ใดวิ่งรูด 2 ก็จะมาได้ทั้งสามฮานอย ออกมาได้สองฮานอยเนาะ หนึ่งก็สองฮานอยเช่นกันนะคะ เขาฝากมาวิ่งรูดมาหนึ่งฮานอย จับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอย มาฮานอยพิเศษค่ะ ตาปากน้ำโพวิ่งรูดมาสองฮานอย แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ แม่ลิ้วพารวยวิ่งรูดเข้าทั้งสองตัว จับคู่บ่เข้าค่ะ ตาปากน้ำโพ 8 กับ 0 ตัววิ่งตัวรูดมาที่ 0 จับคู่เข้าที่ 30 ตรงๆ ของนอยพิเศษ ของนอยปกตินะคะ เว้าผิด ส่วนสุดใจพารวย 2 เม็ดเดียวก็มานะคะ จับคู่เข้าที่ 26 นะคะ นอยพิเศษนอยแรกเลยเนาะ หมอดูเลขเด็ดหลุดนะคะเนาะ หลังจากเข้ายาวหยุดหลุดค่ะ บ่เข้าเมื่อวานนี้ อาจารย์ไสววิ่งรูด 2 กับ 9 มาที่ 2 ตัว เลข 9 ที่มักเมื่อวานนี้บ่มาเนาะค่ะ หลุดค่ะ จับคู่เข้าที่ 21 น้อยปกตินะคะ เข้าตรงๆ ส่วนพ่อเกรียง 2 กับ 3 2 3 4 มาหมด แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ แอดอ้อยวิ่งรูดเข้าทั้งสองตัวนะคะ ทั้งตัวเด่นและตัวรอง จับคู่เข้าทั้งสามฮานอยเหมือนกันเนาะ ปกติพิเศษ VIP มาหมดเลยนะคะ แล้วก็วินก็มาเพิ่มที่ 21 นะคะ FC อ่ะ มาต่อค่ะ FC เฮามาเบิ่งเอาตัวเลขแนวทางวันที่ 19 กันเลยเนาะ มาเอาฮานอยแยกกันก่อนนะคะ คลิปนี้เร็วเด้อจ้า FC เพราะว่าแม่เพ็ญรีบนะคะ อ่ะ เฮามาเอาตัวเลขแนวทางของตาปากน้ำโพสำหรับฮานอยแยกกันก่อนนะคะ วันนี้นอยพิเศษตาให้รูดที่ 3 กับ 6 นะคะ สำหรับฮานอยแยก จับคู่ 39 32 69 62 ชุด 3 ตัวบน 362 แล้วก็ 639 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 1 กับ 4 จับคู่ที่ 12 15 42 45 ชุด 3 ตัวบน 145 แล้วก็ 412 เวลาแม่เพ็ญอ่านให้ FC ทั้งช่องแบบนี้ก็แคปหน้าจอไปพร้อมเลยเด้อค่ะเนาะ ส่วนฮานอย VIP นะคะ ให้รูดที่ 4 กับ 7 จับคู่ที่ 42 45 72 75 ชุด 3 ตัวบน 475 แล้วก็ 742 นะคะ สำหรับฮานอยแยกตาปากน้ำโพ เมื่อวานนี้วิ่งรูดมา 2 ฮานอย แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ นี่ค่ะ มาต่อฮานอยแยกของเขาฝากมา สำหรับของเขาฝากมาวันนี้ฮานอยแยกวิ่ง ฮานอยแยกนอยพิเศษ 5 กับ 6 นะคะ รูด 5 กับ 6 จับคู่ 52 53 62 63 ชุด 3 ตัวบน 563 แล้วก็ 652 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 6 กับ 7 จับคู่ที่ 60 61 70 71 ส่วนชุด 3 ตัวบน 671 แล้วก็ 6 แล้วก็ 760 นะคะ ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 0 กับ 1 จับคู่ 00 01 10 11 ชุด 3 ตัวบน 011 แล้วก็ 100 ค่ะ ส่วนเมื่อวานวิ่งรูดมา 1 ฮานอย จับคู่ก็เข้า 1 ฮานอย มาฮานอยพิเศษเลยเนาะ วันนี้เอาใหม่ค่ะ เอาปังๆ เด้อ แคปหน้าจอค่ะ FC ได้แล้วไปต่อนะคะ FC มา เข้ามาต่อเอาที่แนวทางฮานอยรวมของตากันเลย ตาวันนี้ให้วิ่งรูดมาฮานอยรวม 4 กับ 7 บนล่าง จับคู่มี 42 43 45 46 72 73 75 และ 79 นะคะ สำหรับฮานอยรวมตาปากน้ำโพ ส่วนเมื่อวานตาทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยเนาะ วิ่งรูดเข้าหนึ่งตัวนะคะ ถ้าผู้ใดรูดศูนย์ก็จะได้ทั้งสามฮานอยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็เลยให้วิ่งรูดที่ 4 กับ 7 จับคู่ 42 43 45 46 72 73 75 และ 79 นะคะ มาต่อที่ของพ่อเกรียง ส่วนฮานอยรวมพ่อเกรียงวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 4 8 0 ชุดเน้น 2 ตัวมี 45 48 28 38 37 และ 02 ส่วนชุดรอง 04 22 18 นะคะ ค่ะ เมื่อวานนี้เลขเด่นมาทั้ง 3 ตัว แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ วันนี้วิ่งรูดเด่นมาที่ 4 8 0 จับคู่ชุดเน้น 45 48 28 38 31 02 ชุดรอง 04 22 และ 18 นะคะ แคปหน้าจอค่ะ FC ค่ะ ได้แล้วไปต่อค่ะ ของอาจารย์ไสว สำหรับฮานอยรวมอาจารย์ไสววันนี้วิ่งรูด 6 กับ 3 จับคู่ที่ 61 62 64 68 กับ 69 32 34 35 38 กับ 39 นะคะ ชุดกันมี 119 แล้วก็ 79 49 ค่ะ เมื่อวานนี้ของอาจารย์ไสวเน้นเลข 9 บ่มาเนาะ มาตัวรองค่ะ ตัววิ่งตัวรูด ส่วนตัวจับคู่เข้าที่ 21 นอยปกติตรงๆ นะคะ วันนี้ให้วิ่งรูด 6 กับ 3 จับคู่ 61 62 64 68 69 แล้วก็ 32 34 35 38 กับ 39 ส่วนชุดกัน 119 แล้วก็ชุด 2 ตัวก็จะมี 79 กับ 49 นะคะ มาต่อที่ของแอดอ้อยพารวยสำหรับของแอดอ้อยพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 2 รอง 3 เนาะชุดวินมี 0 1 2 3 4 5 จับคู่ให้ 2 0 2 1 2 4 2 5 3 0 3 1 3 4 แล้วก็ 3 5 วงกลมเน้นให้ 5 คู่เหมือนเดิมก็คือ 2 0 2 4 2 5 แล้วก็ 3 1 3 5 ส่วนชุด 3 ตัวบน 2 3 0 3 0 4 5 2 4 0 2 5 นะคะ เมื่อวานของแอดอ้อยทำผลงานออกมาได้ทั้ง 3 ฮานอยนะคะ ถ้าผู้ใดเล่นชุดวินก็จะได้บนล่างของนอยปกตินะคะ ส่วนวันนี้ <coughs> มาเด่นที่ 2 รอง 3 นะคะ เลขวิ่งรูดชุดวินมี 0 1 2 3 4 5 จับคู่ชุดเน้นมี 2 0 2 4 2 5 3 1 และ 3 5 นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวบน 2 3 0 3 0 4 5 2 4 และ 025 ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ได้แล้วแม่เพนพาไปต่อนะคะ สุดใจพารวยค่ะสำหรับแนวทางของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งรูด 6 เม็ดเดียว จับคู่ 6 7 6 8 6 0 3 7 3 9 แล้วก็ 30 นะคะ ส่วนของเมื่อวานนี้สุดใจพารวยทำผลงานออกมาได้ 1 ฮานอยเนาะส่วนวิ่งรูดก็มานะคะ วันนี้ให้วิ่งรูด 6 เม็ดเดียว จับคู่ 6 7 6 8 6 0 3 7 3 9 แล้วก็ 30 นะคะ ส่วนหมอดูเลขเด็ดสำหรับ 3 ฮานอยวิ่งรูดเด่นที่ 9 กับ 0 นะคะ วันนี้จับคู่ 9 4 9 5 9 6 แล้วก็ 0 4 0 5 0 6 ค่ะ ค่ะ ส่วนเมื่อวานหลุดนะคะของพ่อ วันนี้พ่อก็เลยให้วิ่งรูดมาที่ 9 กับ 0 จับคู่ที่ 94 95 96 04 05 และก็ 06 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอของสุดใจพารวย กับหมอดูเลขเด็ดนะคะสำหรับฮานอยวันนี้ แคปหน้าจอได้กันหรือยังคะ FC ไปต่อค่ะ มาเอาของแม่ริ้วค่ะสำหรับแนวทางฮานอยของแม่ริ้ววันนี้นะคะ วิ่งรูดที่ 9 กับ 4 ชุดเน้น 2 ตัว 91 92 93 24 กับ 41 ชุดรอง 46 47 49 กับ 69 นะคะ <coughs> นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้แม่ก็ให้วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ วันนี้แม่ก็เลยให้วิ่งรูดที่ 9 กับ 4 จับคู่ชุดเน้น 91 92 93 24 41 แล้วก็ชุดรอง 46 47 และ 49 69 นะคะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพา FC ไปเข้าของสี่เซียนกันเลยเนาะ แคปหน้าจอก่อนค่ะ อ่ะ ได้แล้วไปต่อค่ะ มาเบิ่งของสี่เซียนนะคะสำหรับสี่เซียนเจ้าแรกก็คือของเซียนเชียงใหม่ฮานอยรวมเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 0 จับคู่ชุดเน้น 21 28 29 แล้วก็ชุดรอง 01 08 กับ 09 นะคะ อันนี้เป็นของเซียนเชียงใหม่ ส่วนเมื่อวานค่ะเซียนเชียงใหม่วิ่งรูด 9 กับ 8 หลุดนะคะบ่เข้านี่ค่ะ วันนี้วิ่งรูดเด่น 2 รอง 0 จับคู่ชุดเน้น 21 28 29 ชุดรอง 01 08 กับ 09 นะคะ เรามาต่อที่ของเซียนโคราชกันเลยสำหรับของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูดให้มาเด่นที่ 4 รอง 8 จับคู่ชุดเน้น 41 43 49 ชุดรอง 81 83 กับ 89 นะคะเซียนโคราชค่ะวันนี้ ส่วนเมื่อวาน <coughs> เซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 6 รอง 7 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวเด่นอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะวันนี้เซียนโคราชให้วิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 8 จับคู่ชุดเน้น 41 43 49 แล้วก็ชุดรองก็คือ 81 83 89 นั่นเองค่ะ ได้แล้วค่ะ ของเซียนนะคะ เซียนเชียงใหม่กับเซียนโคราชนะคะ FC ทั้งช่องก็มาแคปหน้าจอไปพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพ็ญจะนำเสนอแนวทางลาวพัฒนาเนาะ ของอาจารย์ที่เหลือ สำนักที่เหลือว่ามีของอาจารย์ใดแน่ สำนักใดแน่นะคะ ไปต่อนะคะ FC มาเอาของพี่พหัสต่อเลยเนาะ สำหรับลาว ฮานอยวันนี้ ของพี่พหัสวิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 3 ส่วนตัวจับคู่มี 34 38 39 แล้วก็ 14 18 19 เน้นให้ที่ 14 18 กับ 19 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ FC มีผู้ใดมาแน่เนาะ ของพี่พหัสก็แตกทั้งสามฮานอยนะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้งสองตัวเลยเนาะ จับคู่เข้าสามฮานอยเลย ส่วนวันนี้พี่พหัสก็ให้วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 3 จับคู่ที่ 34 38 39 14 18 และ 19 เน้นให้ที่ 14 18 กับ 19 นะคะ มาต่อที่ของเซียนอุดร สำหรับแนวทางฮานอยของเซียนอุดรวันนี้จะบ่เน้นให้นะคะ ตัววิ่งตัวรูดมี 1 กับ 4 เนาะ ก็จับคู่ที่ 10 17 41 แล้วก็ 47 นั่นเองค่ะ เซียนอุดรสี่คู่เหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ให้น้อยคู่นะคะ ของเซียนอุดรค่ะ เข้าก็เข้า หลุดก็หลุดเนาะ ส่วนงวดที่แล้ว งวดเมื่อวานนี้เซียนอุดรวิ่งรูด 1 กับ 2 ก็มาทั้งสองตัวค่ะ ส่วนตัวจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยนะคะ ก็มาที่ 12 นั่นเองนะคะ เลขออก 21 เนาะ นอยปกติล่างค่ะ วันนี้เลยให้มาใหม่แล้ววิ่งรูด 1 กับ 4 จับคู่ที่ 10 17 41 แล้วก็ 47 นั่นเองค่ะ วันนี้แม่เพ็ญก็ได้สรุปคลิปแนวทางฮานอยให้กับ FC ทางช่องนะคะ ผู้ใดเบิ่งบ่จบก็อาจจะบ่เห็นเด้อเนาะ บ่เห็นทุกเซียนทุกอาจารย์ เพราะว่าในคลิปเดียวนี้จบครบทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ แม่เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์นะคะ ที่แม่เพ็ญขอแนวทางไปเพิ่นก็เฮ็ดมาให้ทันทีเลยเนาะค่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนาทุกท่านทุกคนเด้อ ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ แม่เพ็ญกราบขอบพระคุณทุกท่านนั่นแหละ บ่ว่าจะเป็น FC เนาะ ทุกๆเซียน ทุกๆอาจารย์เนาะค่ะ ที่ให้แม่เพ็ญได้มีงานเฮ็ดงานทำนะคะ FC เนาะ อ่ะ โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปังค่ะวันนี้ เดี๋ยวไปต่อที่แนวทางลาวพัฒนาจะมีของอาจารย์ใดแน่ รอติดตามเป็นคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ